ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภุสุคนนะครับมื้อนี้เฮากะมาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอย ลาวพัฒนาลาวสตาร์นะครับวันนี้วันที่ 25 สิงหาคม 2566 วันศุกร์นะครับก็ เริ่มมาที่นอยก่อนนะครับเมื่อวานก็โอเคนะครับ เมื่อวานนี้ก็เม็ดเดียว 6886ก็เน้นๆเม็ดเดียวเมื่อวานนะครับเนาะใครปังก็ดีจะด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนสายรูดก็ เก็บราบคาบนะครับเมื่อวานก็แตกไป2หน่อยนะครับแล้วก็แตกเฉพาะกิจ46แล้วก็แตกปกติ6886นะครับ วันนี้ก็ หวังว่าจะปังเหมือนเมื่อวานนะครับก็มาเริ่มกันที่มาเริ่มกันเลยนะครับที่6เม็ดงามๆเด่นๆทุกวันนะครับเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะครับฮานอย6 7 8 4 8 6 3 4 4 7 7 8 3ตัว6 8 4 7 3 4 6 4 7รูดวิ่งเลขไหลนะครับ19ประตูบนล่างหรือว่าเลขไหล6กับ4นะครับเม็ดเดียว8 4นะครับ แน่นอนแหละว่าวันนี้ออโก้ก็ยังเลือกที่จะใช้เลขหากินนะครับนั่นก็คือ8 4นะครับ ก็ยังเอา6 8 8 6เข้ามาด้วยนะครับถึงมันจะมาเอามาแล้วก็จริง นะครับ แต่ว่าเลข86มันสามารถออกได้ตลอดเวลานะครับเพราะมันเป็นเลขหากินฮานอยนะครับผม ที่ออโก้จับแตกไม่เดียวบ่อยๆนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าออโก้จะดูที่เลขเด่นๆนะครับ นะครับผมถ้าไม่แตกตรงๆก็แตกเฉียดๆแบบนี้นะครับคือขึ้นแต้มลงแต้มเลยก็ดีสำหรับไม่ได้ออโก้นี่นะครับจะแม่นมาก แม่นที่สุดนะครับคือเม็ดนี่แหละ นะครับ ถ้าไม่ขึ้นแต้มก็ลงแต้ม นะครับ เลขเม็ดเดียวออโก้นี่นะครับผมคือต้องบอกว่าถ้าไม่ขึ้นแต้มก็ลงแต้มมีโอกาสถูกทุกวัน นะครับมันจะถ้าไม่ถูกตรงมันก็จะเฉียดไปเฉียดมานะครับ อย่างเช่นถ้า84ก็เอา85หรือว่า83แบบนี้นะครับ อันนี้คือการไว้นิดนึงนะครับ สำหรับท่านที่งบน้อยจริงๆนะครับผมวันก่อนก็84มันก็ออก9449เห็นไหมครับ ถ้าเราขึ้นแต้มลงแต้มนะครับมันก็ยังไงมันก็ต้องโดนนะครับผม นะครับเพราะว่าหลักเม็ดเดียวออโก้นี่มันจะเด่นที่สุดต่อวันนะครับมันจะเฉียดไปเฉียดมาที่สุดมันเกือบแตก ตรงๆทุกวันนะครับต้องบอกแบบนั้นเลยนะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ คือออโก้เลือกใช้เม็ดเดียวนี่คือเรามองว่าเลขไปไหนเลขตัวไหนมันเด่นที่สุดก็เอาตัวนั้นแหละนะครับแต่ก็ขึ้นแต้มลงแต้มด้วยก็ดีนะครับ ถ้างบมาถึงก็ไม่เป็นไรนะครับถ้านี่งบน้อยยิงเอาเม็ดเดียวนะครับผมมั่นใจเนาะนะครับ มันก็จะมี3เม็ดแตก1เม็ดแตก6เม็ดแตกใช่ไหมครับ งบน้อยจริงก็เอาเม็ดเดียว6 8 4ใช่ไหมครับงบถึงก็เอา6เม็ดงบน้อยลงมาอีกก็เอา3เม็ดบนใช่ไหมครับ3เม็ดบนนี้คือ3เม็ดแตก6 7 8 4 8 6นะครับ งบถึงก็6เม็ดนะครับเนาะก็ไปกลับบนล่างนะครับสีน้อยนี่คือ เรื่องจริงนะครับคือเราก็กลับด้วยเนาะ นะครับผมมันก็ไม่อาจจะเป๊ะหรอกนะครับแต่ก็เราก็กลับด้วยนะครับของเราไม่เดียวมัน86มันออก68นะครับก็กลับด้วยเนาะนะครับผมเลยก็มีนี่แหละนะครับไม่เยอะนะครับผม นะครับก็ สลับสายรูดนะครับ เดี๋ยวออโก้จะให้สายรูดเฉพาะเจาะจงนะครับเมื่อวานนี้ก็น่าจะมาทุกหน่อยนะครับ เฉพาะกิจ56เฉพาะกิจ56มา6พิเศษ23มา23ปกติ56มา6 VIP 90มา9เห็นไหมครับเมื่อวานนี้มาหมดเลยนะครับผมวันนี้ก็โอเคปังสุดๆเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้มาครบเลยสำหรับหลักรูดนะครับ ส่วนวันนี้อ๋อก็จะให้หลักรูดเหมือนเดิมนะครับรูดเฉพาะเจาะจง นะครับ รูดเฉพาะเจาะจง แต่เอาจริงๆเลขวันนี้นี่แทบไม่ต่างจากเมื่อวานนะครับหลักนี่เหมือนกันเป๊ะนะครับต้องบอกว่าแบบนั้นเลยนะครับผมแต่จะมีบิดนิดนึงคือบิด นอย VIP นะครับ มาเริ่มกันที่นอยเฉพาะกิจก่อน นะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับถ้าเราย้อนดูจากสถิติเลขนะครับมันก็จะเป็น6กับ8นะครับผมบิดได้เลยคือ6กับ8นะครับ ออโก้จะบิดขึ้นให้เป็น6กับ8นะครับสำหรับนอย เฉพาะกิจนะครับ ออโก้ตัด5ทิ้งไปเลยสำหรับนอยเฉพาะกิจเพราะว่ามันเป็นเลขวันนะครับออโก้ขอใช้8แทนแล้วกันนะครับผม ลูก2ตัวนะครับฮานอยเฉพาะกิจอันนี้คือลูด19ประตูบนล่างลูดเฉพาะเจาะจงนะครับเหมือนวันนั่นแหละนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจออโก้จะบิดจาก5เป็น8นะครับก็คือบิดขึ้นมา6กับ8นะครับเฉพาะกิจลูด6กับ8นะครับ นอยพิเศษ นะครับนอยพิเศษ ลูด3กับ4นะครับ นอยปกติเหมือนเดิมเมื่อวานนะครับ4 5 6เมื่อวานมา6ตัดเอาวันนี้เอา4กับ5นะครับ นะครับผมเมื่อวานนี้เสีย6มา6วันนี้เสีย6เอา6ออกเมื่อวานวันนี้เมื่อวาน6มาแล้ววันนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าพี่น้องชอบ6ก็เอา6นะครับ เพราะว่าหลักรูดอโก้เนี่ยมันเป็น4 5 6นะครับถ้าดูจากสถิติเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะครับว่ามากี่สัปดาห์1สัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์4สัปดาห์5สัปดาห์6สัปดาห์7สัปดาห์8สัปดาห์8สัปดาห์นะครับนั่นก็คือ4 5 6มันก็วิ่งเข้ามา8สัปดาห์นะครับมันก็โอกาสกินมันก็สูงนะครับสำหรับสายรูด แต่เมื่อวานนี้มันมา6ถามว่าวันนี้มันมีโอกาสมาไหมมันก็มีนะครับเพราะว่าเลข6มันก็เด่นมาสูงเหมือนกันนะครับ แล้ววันศุกร์ที่แล้วมันก็ออก86 86ใช่ไหมครับ ศุกร์ที่แล้วมันออก86นะครับนะมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราเลือกได้2ตัว นะครับแน่นอนแหละออโก้ชอบตัวแรกคือ4นะครับ แต่ตัวที่2ระหว่าง5 6เอาตัวไหนถ้าเอาก็ขอเอา5แล้วกันขอเอาเลขรางวัลนะครับ พี่น้องจะเอา6ก็ได้นะครับจะเอา4 5 4 6หรือว่า5 6ได้หมดนะครับแต่เราก็ขอเลือก4 5เนาะนะครับผม นะครับ ส่วนนอย VIP 3 กับ4นะครับจะสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับ เฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจรูด6กับ8นอยพิเศษรูด3กับ4นอยปกติรูด4กับ5นอย VIP รูด3กับ4นะครับ ก็ตามนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเราดูก็หลักมันก็แทบจะไม่เปลี่ยนทั้งวันหรอกนะครับมันก็เปลี่ยนแค่นอย VIP แค่นั้นแหละนะครับ ก็ มองว่าวันนี้เราก็มองว่า6กับ4ก็ น่าจะไหลนะครับ แต่เมื่อวานนี้6มันก็มา ประมาณน่าจะ2หน่วยหรือเปล่านะครับ ก็ยังชอบอยู่วันนี้6นะครับคือเลขไหลนะครับเนาะเพราะว่าวันศุกร์มันก็เด่นเหมือนกันเลข6นะครับ วันศุกร์มันก็บ่งบอกว่า6ก็เด่นเหมือนกันนะครับ ที่ไหนมันมามันก็มาเต็มเหมือนกันเลข6นะครับก็เลยไม่ทิ้งเนาะนะครับผมก็เลยเอา6จับไว้ก่อนนะครับ6กับ4นี่คือเลขไหล ก็ตามนี้นะครับผม นะครับ ส่วนรูดเฉพาะจงก็ตามนั้นเลยนะครับอีกหนึ่งรอบเฉพาะกิจ รูด6กับ8พิเศษรูด3กับ4ปกติรูด4กับ5 VIP รูด3กับ4นะครับตอนนี้เนาะหลักรูดนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมก็ เดี๋ยวผมก็จะให้อีกหนึ่งอย่างนะครับอีกหนึ่งทริคคือนอย VIP นะครับ สลับสรุปนะถ้าสังเกตดูจากสถิตินะครับเลขนอย VIP วันศุกร์นี่นะครับมันจะไม่เคยทิ้ง024นะครับ แต่หนึ่งตัวแหละแน่นอนแหละที่เรายึดไว้ก่อนคือเลข4นะครับเพราะว่าเลข4นี่มันอยู่ในสูตรทางบวกเราใช่ไหมครับ เราก็ยึดไว้ก่อนเลยคือเลข4นะครับอันนี้คือสายรูดนะสำหรับท่านที่เป็นสายรูดนะครับ ถ้าตามสถิตินี่มันจะเป็น0 2 4นะครับ แต่ถามว่า0 2 4นี่เอาตัวไหนนะครับเอา0กับ4ก็ได้ นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เลข0มันหลบ นะครับ ถ้าพี่น้องจะรูด4กับ0หน่อย VIP ก็น่าจะมาโอกาสมาสูงเหมือนกันนะครับ ถามว่า4กับ3ปรับได้ไหมปรับได้นะครับเพราะว่าเลข3มันก็เอาจริง3มันก็น่ามานะครับเพราะว่า3นี่มันเป็นเลขรางวัลวันศุกร์นะครับ แต่ถ้าให้จำใจเรื่องจริง2ตัว นะครับเอา4กับ0ก็ได้ นะครับ เพราะว่าเลข0มามันหลบนะครับ <coughs> นะครับ ถ้าจะปรับตรงๆปรับให้มันเข้าให้มันปังนะครับ ก็คือปรับใหม่นะครับ เฉพาะกิจรูด6กับ8พิเศษรูด3กับ4ปกติรูด4กับ5 VIP รูด4กับ0นะครับ เราจะปรับยังไงมันก็ยังเหลือ6 4 6 4 6 4เหมือนเดิมเห็นไหมครับนี่คือเลขไหล ที่ออโก้เลือกทำเลขไหลคือแบบนี้นี่คือเหตุผล นะครับไม่งงเนาะนะครับผมอันนี้คือเลขไหลนะครับ เห็นไหมครับเฉพาะกิจมันเป็น6 8มันก็ยังมี6พิเศษ3 4มันก็ยังมี4ปกติ4 5มันก็ยังมี4 VIP 40มันก็ยังมี4เห็นไหมครับอันนี้คือเลขไหลอันนี้คือความจริง อันนี้คือหลักในการทำหวยของออโก้นะครับอันนี้คือพี่น้องสามารถนำมาใช้ได้นะครับ พี่น้องจะนำไปปรับก็ได้คือเลขไหลนะครับนอยมันจะชอบออกตามกันหลักมันซ้ำกันนะครับมันจะไหลเลยมันจะ แล้วก็มันชอบออกแบบซ้ำกันเห็นไหมครับ37ก็37 2ครั้งเห็นไหมครับ45ก็45 2ครั้งแบบนี้49ก็49 2ครั้งมันจะออกตามกันไหลตามกันนะครับมันออกตัวเดิมๆนะครับมันก็เลยเป็นสามารถเอาไปใช้เป็นเลขไหลได้นะครับ อันนี้คือเรื่องจริง นะครับแล้วอันนี้สำหรับสายรูดนะครับ เพราะว่ามันจะมี หลายทางให้เราเลือกใช่ไหมครับบางท่านก็ชอบรูด บางท่านก็ชอบเจาะ บางท่านก็ชอบเม็ดเดียวบางท่านก็ชอบ3เม็ดบางท่านก็ชอบวิ่งเห็นไหมครับ อันนี้ออโก้ให้แบบ ทุกทางนะครับคือออโก้เนี่ยจะไม่เอาทางทางหนึ่ง นะครับคือจะทำเต็มความสามารถทุกทางนะครับเพราะว่าพี่น้องบางท่านเนี่ยชอบไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนสายเจาะก็เจาะเอานะครับส่วนสายรูดก็รูดเอาอันนี้ก็อยู่ที่พี่น้องเลือกเลยนะครับแล้วอันนี้คือเรื่องจริงสำหรับฮานอยนะครับ นะครับแน่นอนแหละว่าออโก้เนี่ยหลากหลายนะครับออโก้เนี่ยไปได้หลายทางนะครับไปได้หลายสไตล์ ไม่มีคำว่าตัน นะครับเนาะ นะครับไม่ว่าจะเป็นนอยเป็นหุ้นเป็นลาวได้หมดนะครับโหดหมดนะครับหุ้นก็โหด นะครับเมื่อเช้านี้11ตัวก็กดไป10ตัวนะครับเลขหุ้น โหดไม่ต่างกับฮานอยนะครับ รูดเป็นเข้ารูดเป็นเข้า2เด้ง2เด้ง2เด้ง3เด้งรัวเลยเมื่อเช้านี่นะครับ เปิดหัวขึ้นมาก็แตกเลยลาวต้าเมื่อเช้า74รูด7นะครับ 11ตัวกดไป10ตัวเลยหุ้นก็ ผลเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้อยหุ้นลาวก็ปังเหมือนกันนะครับเนาะ สำหรับต่อไปจะเป็นอันนี้คือหน่อยนะครับเลือกเอานะครับจะลูดจะวิ่งจะเจาะ จะเด่นจะเน้นก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ ต่อไป พระรองรายการนะครับลาวสตาร์ลูกวิ่งเด่น8รอง0 8 2 8 3 8 4 2 0 3 0 4 0 0 8 4 8 2 0 3 4 0นะครับนี่คือลาวสตาร์เด่น8รอง0ก็รูดเอา นะครับลาวสตาร์ออโก้ก็มาทุกวันนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไลน์หรือว่าข้างนอกก็ปังเหมือนกันนะครับเน้นรูดเอา นะครับนอกสำหรับลาวสตาร์นะครับ ก็ ต้องบอกว่าโอเคแหละลาวสตาร์นะครับ สำหรับสายรูดก็วินวินตลอดนะครับต่อไป พระเอกของรายการนะครับ ลาวพัฒนาช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าฟอร์มตกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็เอาแต่ตัวเดิมมาออกนะครับ30แล้ว30เล่านะครับมันก็ออกตัวเดิมนะครับมันก็เลยจับยากนิดนึง ช่วงนี้มันก็เลยฟอร์มตกนิดนึงนะครับ แต่วันนี้ก็หวังว่าวันนี้เราจะโอเคจะปังนะครับ ถ้าไม่ล็อกจนเกินไปก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ หวังว่ามันจะไม่ล็อก3-0อีกนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนานะครับช่วงนี้ก็ยอมรับแหละว่าช่วงนี้ฟอร์มตกนิดนึง นะครับเพราะว่าเจอเล่นล็อกเข้าไป 3-0 0-3 3-0 0-3 2 ครั้งเรียบร้อยนะครับผม นะครับ แต่ว่าลาวพัฒนาวันนี้นะครับลูดวิ่งเด่น7รอง5นะครับ4 7 7 7 8 7 5 6 5 7 9 5 3ตัว5 4 7 5 7 7 4 8 7เม็ดเดียว5 7นะครับ แน่นอนนะครับว่าวันนี้ออโก้ชอบ7เป็นการส่วนตัว นะครับ นะครับผมเพราะว่าเลข7นะครับมันติดลาวเอ็กต้าเมื่อเช้านี่นะครับ แล้วเลข5นะครับมันก็เป็นเลขกำลังวัน นะครับผมก็ติดน้อยปกตินะครับก็มันไม่มีอะไรเยอะนะครับ แล้วเลข5กับเลข7นี่สัปดาห์นี้ยังน่าจะยังไม่มานะครับ สำหรับสายรูดนี่ไม่น่าจะพลาด นะครับเพราะว่าเลข7กับเลข5นี่มันยังไม่มาสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเลข5กับเลข7มันยังไม่มาเลยวันศุกร์นี้สัปดาห์นี้นะครับแล้วเลข5มันมาวันศุกร์ เลข7ก็ไม่ต่างกันจากวันศุกร์มันเข้าดีเหมือนกันนะครับ สำหรับสายรูดวันนี้ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับก็ตามนี้นะครับผมสำหรับลาวพัฒนานะครับ ก็เจาะ47ก็เป็นของเอ็กต้าเมื่อเช้านี้ออกเต็มๆนะครับ ของออโก้ก็ เจาะ7เจาะรูด7เจาะ7 4เต็มๆตัวแตกตรงด้วยนะครับเมื่อเช้านี้ก็ปังลาวเอ็กต้านะครับ ก็เลยได้7มายืนไว้ก่อนนะครับ47ลาวต้าแล้วก็4มาจับนะครับ4มันก็เด่นน้อยวันนี้นะครับผมเอา4จับเลยนะครับแล้วก็จับเบิ้ล77แล้วก็87 8ติดลาวสตาร์นะครับ56 6 5 6 6นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็เอาจริงมันก็อยู่ในนอยปกติเหมือนกันนะครับ มันก็ไปเสียไม่ได้นะครับ57จับตรงๆ95เลข6กับเลข9เนี่ยนะครับ เอาจริงมันก็มีโอกาสมาเต็มสัปดาห์เหมือนกันนะครับเพราะว่า วันจันทร์มันมา9ใช่ไหมครับวันพุธมันมา6มันก็มีโอกาสเป็น6เป็น9ได้อีกนะครับ ถ้ามันจะเป็น6เป็น9จริงๆขอให้มันจับ5เรานะครับมันก็จะเป็น5 6 9 5ใช่ไหมครับ อันนี้คือ หลักการจับของออโก้นะครับไม่รู้หรอกว่า อาจารย์จับยังไงแต่อาจารย์ก็จับแบบนี้นะครับผมสำหรับตัวเจาะตัวจับนะครับ ไม่เดียว57จับตรงๆนะครับ สำหรับลาวพัฒนาเนาะก็ประมาณนี้ นะครับลูกวิ่งก็เด่น7รอง5นะครับก็เน้นรูดเอาละกันนะครับวันนี้ก็ไม่น่าพลาด นะครับเพราะว่าเลข5กับเลข7มันยังไม่มาเลยนะครับแล้วเลข5มันก็เลขรางวัลด้วยนะครับมันก็เบ้าสูงด้วยเลข5นะครับเลข7ก็ สวยเหมือนกัน นะครับเนาะเน้นรูดเอายังไงก็น่าจะกินนะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะครับผม ถ้าที่งบน้อยก็เจาะเอาก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น47 77 57นะครับ3ไม่แตก47 77 57นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมสายไม่แตกวัดใจนะครับ47 77 57ไปกับบนล่างนะครับงบน้อยจริงๆ3เม็ด47 77 57คือเด่น7นั่นแหละนะครับไม่เดียว57ตามนี้นะครับเนาะงบถึงก็รูดเอานะครับ ก็ อยากเจาะจะรูดก็คอยปังละกันนะครับ วันนี้โอโก้อาจจะเสียงแหบหน่อยนะครับช่วงนี้โอโก้รู้สึกว่าโอโก้จะ มีอาการเป็นไข้นะครับเหมือนแต่ตัวร้อนนะครับผม นะครับเป็นหวัดตัวร้อนนะครับผมช่วงนี้มันก็เลยเสียงมันจะไม่ค่อยชัดหน่อยก็ ขอตัวขออภัยละกันนะครับ ตากฝนมันก่อนก็เรียบร้อยเลยนะครับเป็นหวัดนะครับผมทั้งเป็นหวัดทั้งเป็นไข้นะครับ ก็อาจจะไม่เต็มร้อยนะครับสำหรับเสียงเนาะนะครับแต่แนวทางหลักการทฤษฎีเต็มร้อยแน่นอน นะครับ นะครับผมคือ ถึงเราจะ เสียงถึงเสียงเราจะไม่เต็มร้อยนะครับแต่ว่าหลักการความคิดก็ยังเต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับทฤษฎีหลักการก็ยังมีเต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะปวดหัวนิดๆเป็นหวัดก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าจะมีปัญหาก็มีปัญหาแค่เสียงนั่นแหละนะครับอาจจะแหบบ้างไม่ชัดบ้างก็ขอโทษขออภัยแล้วกันนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับเนาะ คำพูดคำไหนที่ไม่ถูกใจพี่น้องออโก้ก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะครับผมก็ตามนั่นแหละนะครับ ร่างกายออโก้มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ ตากฝนก็เรียบร้อยเลยช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยละกันสำหรับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนอยลาว ไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาวสตาร์ลาวพัฒนา จะไปทางไหนก็ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับขอให้ปังขอให้เฮงขอให้รวยขอให้มากันนะครับเนาะนะครับ ส่วนสายหุ้นใครที่อยากปังเลขหุ้นก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อเช้าแหละนะครับ กดไป10ตัวนะครับ11ตัวพลาดตัวเดียวคือฮานอยอาเซียนนะครับ ที่เหลือก็เข้าหมดนะครับลาวเอ็กต้านิเคอีเช้าวีนิเคอีเช้าจีนเช้าวีจีนเช้าหั่งเสงเช้าหั่งเสงเช้าวีนอยเฮดดีไต้หวันวีโอ้โหมาหมดนะครับลาวทีวีเข้าหมดเลยนะครับนะ รูดเอาเช้านี่2เด้ง2เด้ง2เด้งประมาณ6-7ตัวเลยนะครับ3เด้งก็มีเมื่อเช้านี่นะครับ นะครับโหดมากนะครับถ้าเอาได้โก้ได้ไหลก็ไหลเหมือนกันนะครับใครที่เป็นสายหุ้นก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับ นั่นแหละออโก้บอกแล้วออโก้ไม่ได้เทพแค่ฮานอยไม่ได้เทพแค่ลาวนะครับผมเทพเป็นหุ้นนะครับอันนี้คือเรื่องจริง แต่ว่าเรื่องหุ้นก็พยายามเน้นรูดเอานะครับก็เรื่องจริงเข้าไปดูได้นะครับเข้าดูฟรีนะครับผม สามารถเข้าไปดูได้นะครับมันปังก็ ค่อยอยู่ต่อมันได้ปังก็ค่อยออกมาได้หมดนะครับไม่ว่ากัน นะครับเพราะว่าเข้ากลุ่มไลน์ก็เข้าฟรีอยู่แล้วนะครับออโก้ไม่เคยคิดเงินนะครับผมนี่คือเรื่องจริงนะครับ ดึงน้องเข้านี่ฟรีทุกคนนะครับ นะครับผมไม่เคยคิดเงินนะครับน้องเข้าไปดูแนวทางได้ดูฟรีนะครับใครจะมีตังใช้ก็ไปในกลุ่มไลน์สำหรับหุ้นนะครับเนาะ วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับใครจะไปนอย ไปลาสตาไปหุ้นไปลาวพัฒนาก็ขอให้ปังละกันนะครับขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับขอให้เฮงขอให้รวยๆกันเนาะนะครับผม ใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆนะครับจัดไม่จัดไม่เป็นไรขอให้เข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆนะครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละเนาะนะครับผมก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับหรือวันกลุ่มไลน์เนาะ นะครับผมไม่แน่วันนี้เอาก็อาจจะพลิกเลขก็ได้ เดี๋ยวเราไปเจอในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาเดี๋ยววันนี้ถ้า ดูสถานการณ์ก่อนวันนี้ถ้าฮานอยมัน ถ้ามันไม่มาตามนัดเดี๋ยววันนี้ออโก้พลิกให้สำหรับลาวพัฒนานะครับเพราะว่า ถ้าหลักของฮานอยนี่มันคือมันไม่ตรงกันกับเลขลาวนี่มันจะเพี้ยนได้นะครับเดี๋ยวออโก้พลิกให้วันนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเดี๋ยววันนี้พลิกให้นะครับ ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิด เดี๋ยววันนี้ออโก้ขึ้นพลิกเลขให้เลยนะครับในกลุ่มไลน์นะครับเนาะไปเจอในกลุ่มไลน์นะครับ ถ้าหลักมันไม่มาตามฮานอยก็เดี๋ยวพลิกให้นะครับ ไปเจอกันในกลุ่มไลน์เนาะนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่นะครับผมแล้วผมสวัสดีครับ